ราศีเมษดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนธันวาคมปี 2565 ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมษเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้ ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณก็ยังโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงิน ดังนั้นในเรื่องของเงินทองนะคะ คุณจะไม่ขัดสนอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายมากอยู่ก็ตาม คุณก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ และที่สำคัญในเดือนนี้นะคะ ในวันที่ 1 ธันวาคม ดาวมฤตยูนะคะ ได้โคจรถอยหลังกลับมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ และการถอยกลับมาทับลัคนาราศีเกิดในครั้งนี้นะคะ ก็ย่อมส่งผลให้ชีวิตของคุณจะมีเรื่องที่เร่งด่วน มีเรื่องกระทันหัน หรือว่ามีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ในวันที่ 8 ธันวาคม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินและก็ความรักของคุณจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูภายใต้ภพสุภะ ใครนะคะที่กำลังรอคอยเรื่องของเงินก้อนใหญ่ช่วงเวลานี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวัง และหากใครก็ตามที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก ก็ถือว่าสถานการณ์ความรักของคุณจะผ่อนคลายมากขึ้น คู่ของคุณนะคะยังเข้ามาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการเงินอีกด้วย ในวันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูภายใต้ภพสุภะ ก็ย่อมส่งผลดีนะคะกับชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการที่จะได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆ คุณจะมีโอกาสที่ดีนะคะในการสร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณเอง คุณจะมีเรื่องของการเดินทางการติดต่อเจรจาเข้ามามากขึ้น ช่วงนี้บุตรบริวารลูกน้องก็จะนำความภาคภูมิใจมาให้กับคุณก็ได้ นอกจากนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ในราศีธนูจะโคจรมีมาตรฐานเป็นเทวีโชค ก็ยิ่งหนุนส่งดวงชะตานะคะ คุณจะมีเจ้านายผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือ ภาพรวมในเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่าชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษก็จะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น จะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความรุ่งเรืองในชีวิตของคุณ และคุณก็เป็นอีกหนึ่งราศีนะคะ ที่ดวงดีส่งท้ายปีเก่าด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการงานยังโคจรอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ก็ถือว่าการงานก็ยังมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าในงานที่ทำเดือนนี้นะคะ ดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์จะมาโคจรร่วมกันอยู่ในภพสุภะก็ย่อมหนุนส่งดวงชะตาให้เจ้าชะตาประสบแต่ความโชคดี สิ่งใดก็ตามนะคะ ที่คุณได้ทุ่มเทมาตลอดในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ ก็จะส่งผลให้คุณเกิดความสำเร็จเป็นอย่างดี ใครที่กำลังย้ายงานเปลี่ยนงานเดือนนี้ก็จะได้งานที่ดีนะคะ มีความมั่นคงด้วย มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณมาอยู่ในเรือนการเงิน คุณเองก็ยังโฟกัสกับช่องทางในการหาเงิน และการที่ดาวมฤตยูถอยหลังกลับเข้ามาทับลัคนาอีกครั้งก็ย่อมส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษคุณจะมองเห็นช่องทางใหม่ๆในการหารายได้ นอกจากนี้คุณก็ยังมีความสามารถที่จะหาเงินทองได้จากพวกสื่อโซเชียลต่างๆด้วย โชคลาภของคุณนะคะจะมาจากเพื่อนมาจากการเดินทางมาจากการติดต่อเจรจาสื่อสาร ที่สำคัญดาวศุกร์นะคะจะโคจรเป็นมหาจักรด้วย ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานทางดวงดาวนะคะที่ให้คุณสูงมาก แต่คุณก็ต้องแลกมากับความเหน็ดเหนื่อยด้วย เรียกได้ว่าช่วงนี้การเงินของคุณนะคะจะหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น คนที่ค้าขายนะคะก็จะค้าขายดีมีกำไร ส่วนท่านใดที่มีปัญหาทางการเงิน เดือนนี้คุณก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ และเดือนนี้คุณก็มีลาภลอยเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีเมษ ก็ถือได้ว่านะคะ เดือนนี้ความรักของคุณจะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา คู่ไหนที่ทะเลาะกันในช่วงก่อนหน้านี้ ยังไงก็ใช้ช่วงเวลานี้นะคะ ในการปรับความเข้าใจกัน เดือนนี้คุณก็มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะสำหรับคนโสดคุณก็มีเกณฑ์จะได้พบรักทางไกลได้เจอกันตามช่องทางออนไลน์ หรือว่ามีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ